ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ พิธีหล่อเกศยกองค์พระประธานอุโบสถพระพุทธเมตตาศักดิ์สิทธิ์หน้าตักกว้าง109 นิ้วขึ้นประดิษฐานไว้บนแท่นฐานบัลลังก์ขุมทรัพย์พญานาคราช9เศียรและขุมทรัพย์มังกรทองภายในอุโบสถโบสถ์มังกรนครสวรรค์ และร่วมเททองหล่อพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอัครสาวกซ้ายขวาผู้เลิศด้วยอิทธิฤทธิ์และมากด้วยสติปัญญาณวัดราชสัทธาธรรมหรือวัดหนองไม้ตำบลเนินขี้เหล็กอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ กำหนดการวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 เวลา 8:30 น.เปิดลานบุญลานกุศลเพื่อสักการะขอพรพระพุทธเมตตาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำฤทธิ์ผลทันใจและเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้บูชาแผ่นทองแท่งทองบูชาพระพุทธเมตตามหาเศรษฐีสร้างพระไว้แทนตัวเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตนเองบรรจุไว้ในแท่นฐานบัลลังก์ขององค์พระประธานอุโบสถเพื่อหนุนดวงหนุนชีวิตหนุนทรัพย์สินเงินทองหนุนโชคหนุนลาภหนุนวาสนาบารมีและเพื่อปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดเคราะห์ต่อชะตาแก้ปีชงจะได้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองตลอดไป เวลา 11:19 น.ทำพิธีบวงสรวงองค์เทพเทพาอารักษ์บุรพาจารย์พญานาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและชมขบวนแห่มังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพสุดอลังการ เวลา 13:09 น.ประกอบพิธีเททองหล่อเกศพระประธานอุโบสถพระพุทธเมตตาศักดิ์สิทธิ์และเททองหล่อพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอัครสาวกซ้ายขวา เวลา 14:29 น.พิธีมหามงคลราชาแห่งเลิกยกองค์พระประธานอุโบสถพระพุทธเมตตาศักดิ์สิทธิ์หน้าตักกว้าง109 นิ้วขึ้นประดิษฐานไว้บนแท่นฐานบัลลังก์ขุมทรัพย์พญานาคราช9เศียรและขุมทรัพย์มังกรทองภายในอุโบสถโบสถ์มังกรนครสวรรค์ เวลา 20:30 น.ชมหน้าตาดนตรีคณะลิเกชื่อดัง วันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2560 เวลา 20:30 น.สนุกสนานกับรำวงชาวบ้านออส 4S คอมโบเต็มวงสุดมัน
โอ้ยหัวใจผมดอก แม่จำเพาะมาดอกเอาตรงหัวใจ
อย่าลืม อย่าพลาดโอกาสสำคัญ งานบุญครั้งยิ่งใหญ่ วันอาทิตย์ที่ 12 และวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2560 ณ วัดราชสัทธาธรรม หรือวัดหนองไม้ ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์
โดนนวดปวดเสีย
ท่านที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญในครั้งนี้ หรือเป็นเจ้าภาพเลี้ยงโรงทาน ติดต่อร่วมบุญได้ที่พระครูศรีปทุมานุรักษ์เจ้าอาวาสโทร 089-241-4177 หรือที่พระมหาไพโรธธรรมรังสีโทร 090-660-8396 หรือที่คณะกรรมการวัดทุกท่าน ขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีพระพุทธเมตตาศักดิ์สิทธิ์ บารมีหลวงพ่อสำริดผลทันใจ และบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทอง เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ